โอเคครับ เกมนี้รับการแปลไทยคุณ FireHawk นะครับใครสนใจชมในการแปลเขาสามารถไปติดตามผลการแปลเขาได้ที่ Facebook หรือไม่ก็ที่ YouTube ได้เลยนั่นเองนะครับ F2H Game นั่นเองนะครับผมขอบคุณเขามากที่เขาแปลเกมนี้ออกมา สามารถติดตามผลงานแปลเขาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ผลงานเขาไว้ที่Discord ให้นั่นเองนะครับผมสามารถติดตามผลงานเขาแปลได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมีเกมที่มีชื่อว่า Academy Live นั่นเองนะครับผมเรื่องราวของโรงเรียนแปลกๆนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับซึ่ง เรื่องของ mod แปลไทยของคุณ FireHawk เนี่ยคือจะมีขนาดไฟล์ที่ประมาณ2กิกเลยนั่นเองนะครับไว้สำหรับใครที่อยากจะเล่นภาษาไทยให้แนะนำให้เล่นบน JoyPlay นะครับโหลดของเวอร์ชันของ PC หรือเวอร์ชัน zip ไปเนี่ยแล้วก็เอาไปแตกไฟล์ลงใน JoyPlay นั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยลง JoyPlay ผมจะทิ้งคลิปวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับการโหลด JoyPlay ไว้ให้ก็สามารถไปดูได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะไปคลิปสอนเกี่ยวกับเล่นเกมนี้โหลดติดตั้งเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับคือใครอยากเล่นภาษาไทยก็โหลดได้ที่Twitter ไป Discord ได้เลยเกมที่ 351 นั่นเองนะครับ351เนาะเนี่ยผมก็จะได้ mod แปลไทยสวยอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะแบบติดตั้ง JoyPlay หรือว่าพื้นที่มันใหญ่เกินไป2กิกเนี่ยผมก็มีเวอร์ชัน ของ APK มาให้เหมือนกันนะเป็นเวอร์ชัน APK ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เป็นภาษาไทยนะเป็นเวอร์ชันอังกฤษนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นขนาดไฟล์น้อยประมาณ400 เมกนั่นเองนะครับไม่ถึงกิกเนาะเนี่ยผมใครที่ไม่สะดวกในการเล่นพื้นที่เยอะๆแต่ว่าอยากจะเล่นเกมนี้ก็ผมจะให้ไฟล์สำรองเป็นไฟล์ภาษาอังกฤษให้ด้วยนั่นเองนะครับเป็น APK ติดตั้งเล่นได้เลยไม่ต้องโหลด JoyPlay ไม่ต้องโหลด Skyr อะไรทั้งสิ้นนั่นเองนะครับกดติดตั้งเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าจะไม่เป็นภาษาไทยนะเนี่ยผมก็ลองเลือกดูได้นั่นเองนะภาษาไทยก็คือ2กิกแต่ถ้าไม่เอาภาษาไทยก็400กิกเอ้ย400เมกนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นน่าหวังว่าจะเข้าใจกันเนาะแต่เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดหรือเขียนรายละเอียดไปให้แล้วกันเนาะก่อนที่ใครจะโหลดเกมนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคเรื่องของตัวเกมนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวว่าเราเนี่ยเป็นอาจารย์หรือที่เพิ่งย้ายมาใหม่ที่นี่นั่นเองนะแต่ว่าสถานที่แบบนี้เป็นสถานที่แปลกๆที่ว่ามีมุมกล้องมีอะไรต่างๆเนี่ยแอบถ่ายสาวไว้เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้กล้องพวกเนี้ยมาแบล็กเมล์เธอได้หรือว่า เอามาพวกเนี้ยมาแบบ ทำอะไรกับเธอได้นั่นเองนะครับเมื่อเรามีหลักฐานอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปหยอกล้อไปเล่นกับเธอได้เราก็มีอำนาจในการแบบว่าเหมือนจะมีผู้อำนวยการที่คอยหนุนหลังเราด้วยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็สามารถขู่เข็นหรือทำอะไรพวกเธอได้ตามต่างๆนานาเลยนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ผมไปดูมาแล้วว่าด้านของฉากแอนิเมชันเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าด้านของแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันดู smooth แล้วก็ดูน่าหลงใหลมากโหลดมันลองเล่นดูนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับใครอยากรู้ว่าฉากแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวฉาก H เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์หรือว่าวิดีโอไว้ให้ดูในช่องของอันเซนเดี๋ยวผมจะลงมาให้แล้วกันนั่นเองนะครับก็สามารถไปดูได้สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหมฉาก H มันสมควรที่จะเล่นดีหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ผมจะลงรูปวิดีโอให้ดูด้วยกันนั่นเองนะครับว่าเห็นภาพอย่างไรท่านผู้ชมอยากยังโหลดเล่นอยู่หรือเปล่าบอกเลยขนาดผมเห็นว่ายังอยากเล่นเลยนะครับโอเคมาพูดมาเยอะแล้วพอแล้วเดี๋ยวลองเล่นเกมกันเลยดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคหน้าของการตั้งค่าเนาะก็ถ้าปรับเป็นหน้าจอเต็มปรับเสียงปรับอะไรได้ถ้าใครแบบว่าไม่โอเคเรื่องเสียงหรืออะไรก็ลองปรับดูได้แล้วกันเนาะนี่ครับผมโอเคมาเรามาเริ่ม เล่นเกมกันเลยแล้วกันนะครับ let's go ลุย ใครเป็นกำลังซับก็อย่าลืมอุดหนุนผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 0.0.5 นั่นเองนะครับผมมันเพิ่งเกมเพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับผม แม้เกมจะพื้นที่สั้นๆ แต่ก็อาจจะแอดแน่นไปด้วยแอนิเมชันที่งดงามแทบจะ 4K เลยนะครับ โอเคคำเตือนเกมนี้ไม่ได้หาเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับ ก็โอเคเข้าใจได้นะครับ จากที่กล่าวไปแล้วคุณต้องการที่จะข้ามบทนำหรือบทเล่นบทเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ บทนำยิ่งมีเนื้อหาค่อนข้างน้อยดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ข้ามนะครับ โอเคงั้นก็เล่นตั้งแต่ต้นแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวรับสู่ Academy Live ขอสนุกกับเกมนะ เกมนี้แปลโดย Google Translate นะครับ เพราะงั้นอาจจะมีคำบางคำที่อาจจะดูงงหรือว่าอาจจะแปลตรงตัวไปก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับผม แต่ในความเป็นจริงแล้วฉันควรจะรู้ว่านี่คือจุดสิ้นสุดของตัวฉันเอง ทุกตัวเลือกที่ฉันทำการตัดสินใจที่น่าสงสัยทั้งหมดนั่น ฉันรู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึงในที่สุด ข้างนอกนั่นเป็นโลกที่ยากลำบาก และเราต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นเมื่อเราล้มลง แต่บางครั้งเราก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรล้มลง และนอนยอมรับความพ่ายแพ้ด้วย ให้ตั้งชื่อพระเอกของเราว่าจะชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยเนาะว่าจะตั้งชื่ออะไรนั่นเองนะครับ แต่อันนี้คือ default ของเขาชื่อว่ายูสุเกะนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นตัวเล็กเนาะ แล้วเราก็ตั้งชื่อตามเขาไปเลยกันนะครับว่ายูสุเกะเนาะนะครับ หรือตั้งชื่อเราก็ได้นะแต่เราเลยนะ แต่ผมตั้งชื่อตามตัวเกมมันแล้วกันนะครับ จะได้ enjoy กับเกมมันยูสุเกะนั่นเองครับ เอาใครไม่รู้เดินมาอีกแล้ว ไคโตะนะครับผม ให้ตายเถอะนะ ฉันไม่รู้ว่ามันแย่ขนาดนี้เลยเนี่ย คุณดูราวกับว่าสุนัขของคุณตายอย่างนั้นแหละ เอามาสรุปเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังเลยแล้วกันนั่นเองนะครับ เพราะข้อความมันจะยาวมากเลยนะครับ ก็คือมันว่าพระเอกของเราเนี่ยครับ มันจะทำการเศร้าหรือว่ากำลังแบบมันดื่มเหล้าเพื่อดับคลายเครียดนะครับ เขาเนี่ยเพิ่งโดนผอ.ที่โรงเรียนเก่าเขาที่เขาไปเป็นอาจารย์สอนอยู่เนี่ยถูกไล่ออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาได้ไปทำเรื่องอนาจารอะไรบางอย่างจนเด็กคนอื่นมาเห็นนั่นเองนะครับ เขาก็เลยมีความรักกับ นักลูกศิษย์ของเขาประมาณนั้นเอง ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็รักกันดีนั่นเองครับ แต่ว่ามีคนนึงเนี่ยแบบว่าเผลอกำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเข้ามาเห็นเขา เขาเลยไปฟ้องอาจารย์ท่านอื่น ทำให้ไอ้หมอเนี่ยโดน เรียกไปสอบสวนจนกระทั่งโดนไล่ออกนั่นเองนะ ก็ถือว่ามาทำเรื่องอนาจารอะไรอย่างนี้ในที่โรงเรียนนะครับผม โดยที่แบบว่า นักเรียนอาจจะไม่สมยอมถูกบังคับด้วยอะไรอย่างนี้มั้งนี่นะครับ พระเอกก็เลยถูกไล่ออกนั่นเองนะครับ จากการเป็นครูหรือปลดประจำการในการเป็นอาจารย์สอนนั่นเองนะครับผม พระเอกเนี่ยมันเครียดมากนั่นเองนะครับ ก็เลยมีที่เล่าตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ต่อไปนี้มันก็จะเล่าถึงรายละเอียดให้ฟังว่าทำไมถึงต้องมีตรงนี้ ความสัมพันธ์เป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไง มันจะเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผมก็ตัดไปในช่วงนั้นเลยละกันเนาะ อ๋อเหมือนพระเอกจะเริ่มเล่านะครับมันจะเล่าประมาณว่าช่วงบ่ายของโรงเรียนนะครับตอนที่มันอยู่ที่โรงเรียนเนาะมันกำลังไปส่งเอกสารนะครับฉันรู้ว่าฉันจะไปโรงเรียนสายเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเราเพิ่งที่มีการทดสอบเมื่อวันก่อนและฉันกำลังตรวจสอบขอร้องเรียนจากนักเรียนที่บอกว่ามันยากกว่าปกติ นะครับอ๋อนี่คือมันเรามาเป็นอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมและเจงนักเรียนก็มาร้องเรียนเราเรื่องแบบข้อสอบมันยากเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้วฉันอยู่ที่นั่นด้วยเหตุผลอื่น ฉันกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรือมากกว่านั้นใครบางคน โอ้เจ้าสาวคนแรกแล้วนะครับ และนั่นก็คือเธอ นั่นเธอเราได้พบกันหลังเลิกเรียนในวันนั้น และเป็นเหตุผลพิเศษมากที่เราควรวางแผนไว้ตลอดทั้งสัปดาห์ ฉันคิดว่าคงไม่ใช่เพื่อคุยเรื่องในชั้นเรียนหรอกนะ ไม่เลยมันไม่ใช่แบบนั้น สวัสดี ค่ะคุณครู ยูสุเกะ คะแนนของฉันแย่มาก ในการสอบสัปดาห์นี้น่าและหนูอาจจะสอบตกในการสอบครั้งต่อไป ถ้าฉันไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ หนูอาจจะตามหาคุณทั้งวันเลยก็ได้ หนูเลยคิดว่าหนูต้องการชั้นเรียนพิเศษ สำหรับหนูน่า ค่าเสริมเหรอเราพูดนี่ว่า คุณกำลังฝึก ปักอัพไลน์หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอ๋อนี่เป็นช่วงก่อนที่เราจะมีอะไรกับเธอนะครับฉันแค่จะทำให้คุณประหลาดใจนะ ฉันอ่านเจอว่ามีผู้ชายบางคนชอบเรื่องแบบนั้นด้วย ฉันชอบมันนะ ฉันชอบมันมากขึ้นเมื่อคุณทำแบบนั้น เธอมันเด็กซนนะเอมี่ มาที่นี่หลังเลิกเรียนสายแล้วนะ คิดจะหลอกครูด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ เพราะดูจากรูปลักษณ์แล้วดูเหมือนว่าคุณกำลังพยายามเสนออะไรบางอย่างให้ฉันนะ เริ่มจับหน้าอกแล้วนะครับและดูเหมือนว่าคุณก็คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นแบบเดียวกันสินะ หวังว่าครูของคุณจะตกตามความปรารถนาของเธอได้นะ โอ้เราก็ทำกันเรียบร้อยนั่นเองนะครับ
A few moments later.
โอเคเราก็โดนจับตัวไปนะโอ้ประมาณว่าวันนี้ก็เป็นวันปลอดภัยของเธอด้วยเธอก็เลยอยากจะมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับแต่ว่าบังเอิญตอนจังหวะที่เรากำลังสอดเข้าไปนะครับก็มีผู้หญิงคนนั้นเข้ามาพอดียังไม่ทันจะแบบมีอะไรกันเลยนะครับโอ้โหแล้วก็ไปเรียกตามครู ไอเด็กสาวนั่น ทำให้เสีย ของดีเลยนะครับหลังจากนั้นฉันก็ถูกไล่ลากไปที่ชั้นหนึ่งแล้วก็มีคนมารอดูว่าความวุ่นวายที่มันจะเป็นยังไงต่อไปนั่นเองนะครับและตัดสินใจจากสายตาว่าคนที่อยู่ที่นั่นส่งกำลังใจมาให้ดูเหมือนว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนั้นก็ถูกจับได้นะครับ โอ้โหแล้วเราใส่เสื้อไม่ทันซะด้วยรีบเอาออกมาทำไมเนี่ยฮะ มีนักเรียนที่อยากรู้อยากเห็นที่นั่นเยอะมากอยากรู้ว่าใครถูกลากออกจากบริเวณโรงเรียนนั้น แต่ก็มีการจ้องมองที่หนักกว่าคนอื่นมาก โอ้โหนักเรียนไอ้ เด็กเป็ด นักเรียนที่เห็นทุกอย่างอยู่ตรงนั้นและนอกจากเธอแล้วยังมีอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียน คุณมิคุโมะอีกด้วยเธอมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เย็นชาและเฉียบแหลมเหมือนที่เธอเคยทำเสมอมา แต่ฉันรู้สึกถึงความสุขที่ออกมาจากดวงตาของเธอนะ มันเหมือนกับว่าเธออยากจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในที่สุดก็ได้เกิดขึ้นแล้ว และฉันก็รู้ได้เลยว่าเธอจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้สงบลงง่ายๆด้วย แต่ก็คงมีคนอื่นที่อยู่ตรงนั้นเช่นกันมองดูฉันถูกผลัก ให้ทุกคนเห็น และสายตาคู่นั้นก็จ้องมองมาที่ฉันด้วยความผิดหวัง มาจากเพื่อนร่วมงานสองคนหนึ่งของฉันด้วย คาโอริ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันมาตลอดช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้และฉันก็ช่วยเหลือเธอมากเมื่อเธอต้องถูก จ้างวานนะครับ เธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมาเสมอมาในช่วงเรียนนี้อ๋อฉันเป็นทหารผ่านศึกของเธอและเธอก็มองดูฉันเสมอ แต่ณจุดนั้นไม่มีอะไรที่ฉันสามารถพูดหรือทำอะไรที่ทำให้เธอดีขึ้นได้เลย ฉันก็เลยยอมรับว่าฉันทำผิดพลาดและปล่อยให้พวกเขาพาฉันไป พวกเขาไล่ฉันออกจากโรงเรียน1วันและส่งฉันกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นานฉันก็ได้รับข้อความจากผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเราจะมีการประชุมกันในเช้าวันพุธรุ่งขึ้นเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น โอเคนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนได้จัดคณะกรรมการจริยธรรมเพื่อหารือเกี่ยวกับพฤติกรรมของฉันและมันก็ดูไม่ดีเลย เธอได้พูดกำกับอีกคนหนึ่งซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็คือหุ่นเชิดของเธอนั่นแหละและจะพูดอะไรก็ตามเธอที่ต้องการได้เลยสุดท้ายก็โดนผิดอยู่ดีนั่นแหละครับสุดท้ายก็โดนนะครับพ้นผิดไม่ได้หรอกและเธอก็ให้คาโอรินั่งสภานี้ด้วย ให้เห็นได้ชัดเลยว่าเธออยู่ที่นั่นเพราะอาจารย์ใหญ่ต้องการผลักดันประเด็นของเธอกลับบ้านด้วยการทำให้เธอต่อต้านฉันไม่ได้
A few moments later.
โอเคตัดภาพมาจากเมื่อกี้นะครับแล้วก็กลับเข้ามาที่ห้องเรียนห้องนอนของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสายบางคนโทรเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็มีของไอ้นี่ด้วยนะของเอมิโกะเนี่ยเขาก็โทรมาเช็คเราเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยรักคุณอย่างเงี้ยเธอก็คงรักเราอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเธอสวมเขาหรือว่าอะไรหรือเปล่านะแบบว่าแอบมีอะไรกับเราเพื่อจะได้ให้เราเนี่ยโดนไล่ออกหรือเปล่าหรือไม่ก็เธอก็รักเราจริงๆอันนี้ก็ยังไม่รู้ต้องสืบหาข้อมูลต่อไปนั่นเองนะครับจนกระทั่งมีใครไม่รู้โทรมานั่นเองนะครับมาเนี่ยหมายคนชื่อแมนคนเนี้ยนะครับผมก็โทรมาหาเราเนี่ยบอกจะมีข้อเสนอให้ช่วยเราหลุดพ้นจากคดีนี้ไปได้นั่นเองนะครับฉันมีงานมาเสนอให้นาย งานที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิและประสบการณ์ในอดีต และด้วยเหตุผลของโชคชะตาคุณจึงพบว่าตัวเองว่างงานและต้องการความช่วยเหลืออย่างมากจากผู้ที่ต้องการเห็นคุณล้มเหลว ข้อเสนอของฉัน ที่มีต่อคุณไม่เพียงแต่จะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตเวลาที่น่าสงสัยเหล่านี้คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ฉันจะทำทุกอย่าง ตามอำนาจของฉันเพื่อช่วยคุณในการฟ้องร้องที่คุณมิคุเมลพยายามผลักดันคุณอยู่ ดังที่กล่าวไว้ว่าระหว่างการสนทนาสั้นๆของเราฉันมีเพื่อนที่สำคัญมากในสถานการณ์ที่สำคัญแบบนี้หากคุณเล่นไพ่ได้ถูกต้องและพิจารณารับข้อเสนอนี้ฉันจะสามารถย้ายบางส่วนบนกระดานและทำให้ปัญหาของคุณหมดไปได้ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฟังดูดีเกินไปเนี่ยที่จะพูดอย่างนั้นน่ะ ง่ายๆแบบนั้นแหละ เราเข้าใจว่าคุณอาจรู้สึกระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอนี้แต่ไม่ต้องกังวลไปงานนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยหรอก มันเป็นงานที่โรงเรียนน่ะ โรงเรียนที่แตกต่างกับนักเรียนที่แตกต่างกัน คุณเป็นครูในงานก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะท้ายสุดแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของเราหรอกนะ และไม่ต้องกังวลไปฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณตัดสินใจทันทีหรอก ที่อยู่ของโรงเรียนจะถูกส่งไปในทางโทรศัพท์ของคุณนะ และเช้าวันศุกร์หน้าคุณจะได้รับเชิญมาเยี่ยมเยียนเราดูสถานที่ด้วยตัวคุณเองและเราจะหารือเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นโอเคไหม ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรตอนนี้ ไม่ว่ากรณีใดฉันจะรอคุณมาเยี่ยมตามวันที่กำหนดแล้วกันนะ ลาก่อนยูสเกะ อ๋อเป็นข้อความที่เขาเหมือนจะเสนอให้เราไปเป็นอาจารย์โรงเรียนอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนเรื่องการ ยื่นฟ้องหรืออะไรพวกนั้นน่ะเขาจะจัดการให้ถ้าเราไม่ยอมทำงานด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ เอ๊ะแปลกๆเนาะใครก็ไม่รู้นะโทรมานะครับเป็นเส้นสายหรือสักอย่างนะครับผม โอเคอันนี้เหมือนจะสอนระบบการเล่นเลยครับตอนที่พูดคุยก่อนหน้านี้นี่จะเป็นการทำงานหลักของคุณในภายใน Relight Academy นั่นเองนะครับ ดูซิมีได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากโครงการเป็นโอเค งานแรกนะครับโครงการนี้จะมีจุดเริ่มต้นจากตามวินัยวิสัยทัศน์ที่ประธานสถาบันมีนะครับและได้เสนอต่อผู้ถือหุ้นกลุ่มนิรนามของเราด้วยนะครับโอ้ตอนนี้เรารับบทเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมต่อจากคนเมื่อกี้เลยเนาะ หรือที่เราจะเรียก พวกเขาต่อจากนี้ไป คณะกรรมการบริหารของเราหรือเพียงแค่คณะกรรมการนะครับอันนี้คือเราย้ายโรงเรียนมาใหม่แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการที่นี่เลยนั่นเองนะครับผม เนื่องจากพวกเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการระดมทุนของโครงการพวกเขาจึงมีอำนาจสูงสุดและเป็นผู้ที่คุณจะพยายามทำให้เขาพอใจด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นความพอใจต่อการทำงานของ Academy จึงมีความสำคัญสูงสุดและพวกเขาจะแจ้งให้คุณทราบถึงความผิดพลาดที่คุณอาจได้ทำไปได้นะครับดังนั้นจงจำไว้และใส่ใจกับความสุขของคณะกรรมการและผลงานของคุณอยู่เสมอ โปรดจำไว้ว่าแม้ว่าพวกเขาจะไว้วางใจในวิสัยทัศน์ของประธาน Academy นี้ควรดำเนินการอย่างไรและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงควรไว้วางใจในการจัดการของคุณ ในบางครั้งพวกเขาจะทำการร้องขอที่เฉพาะเจาะจงและหรือขอให้คุณ นำทางสถาบันไปตามทิศทางที่แน่นอนนะครับและจะเป็นเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณที่ปฏิบัติตามความมาตรฐานของคณะกรรมการนะครับท้ายสุดแล้วสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ช่วยให้คุณรักษาตำแหน่งของ งานของคุณได้ใน Academy ของเราได้นะครับ พยายามอย่าให้ค่าตรงนี้ลดลงหรือศูนย์น่าจะมันนั้นนี่เองนะครับผม มีรายงานอื่นที่ต้องจำจับตาเช่นเดียวกัน ฉันจะจัดทำและอัปเดตรายงานบางอย่างส่วนที่ช่วยให้คุณจัดการ บางแง่มุมของการดำเนินการงานของ Academy ได้ โอเคอันแรกนะที่เป็นรูปคนยิ้มอันนี้คือเป็นคนที่นักเรียนที่มองมาในสายตาเราคือเขามองเรายังไงเนาะอันนี้เป็นสีเขียวคือมองในด้านของดีอยู่แต่อย่าทำให้มันแย่ลงหรือว่าให้แบบหน้ามันบืดบุ้งหรือว่ามันแดงนะครับแปลว่านักเรียนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อใจเราแล้วก็อาจจะโดนไล่ออกได้เหมือนกันส่วนต่อมานี้ก็เป็นด้านของเกรดหรือว่าผลการเรียนนั่นเองนะก็ต้องทำให้มันได้เยอะเนาะ D บวก A บวกอะไรอย่างนี้นะครับให้สถาบันของเราเนี่ยมันมีคนฉลาดเยอะนั่นเองนะครับผมสถาบันของเราจะได้ไปต่อได้เรื่อยนั่นเองนะพยายามทำให้เรทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเคส่วนค่านี้ที่เป็นค่าผู้ชายผู้หญิงอันนี้ก็คือเราต้องพยายามทำให้ผู้หญิงในโรงเรียนเนี่ยพยายามแบบว่าทำอะไรกันแบบเปิดเผยนั่นเองนะครับคือการมีอะไรกันหรือว่าการที่ทำอะไรกันเนี่ยต้องพยายามทำแบบเปิดเผยหรือว่ายอมกล้าทำอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคือมันเราต้องทำให้สถาบันเนี่ยการ มีความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องเปิดเผยเป็นเรื่องแบบปกตินั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วเราก็ต้องทำให้ค่าเนี่ยมันเพิ่มสูงๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถแบบไม่ต้องเขินไม่ต้องอายสามารถมีอะไรกันได้เลยตามในโรงเรียนนี้ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องพยายามกระตุ้นให้ผู้หญิงเนี่ยมีอารมณ์เยอะแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยกล้าที่จะเปิดเผยทำอะไรกับใครก็ได้อะไรแบบนี้มั้งนี่ครับผมก็พยายามเพิ่มค่าตรงนี้สูงๆนั่นเองนะครับเพราะเราก็จะสามารถเห็นสาวๆมีอะไรกันตรงกล้องวงจรปิดได้นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของการถ่ายทอดชมมั้งเหมือนเราจะทำการไลฟ์หรือว่าอัดวิดีโอเพื่อทำการถ่ายทอดสดในการที่ผู้ชายผู้หญิงมีอะไรกันในโรงเรียนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคือค่าของคนเนี่ยจะเยอะหรือจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าได้ให้คนดูเยอะเนี่ยมันก็ตรงนี้จะบอกเองว่าคนดูเยอะคนดูน้อยอะไรประมาณนั้นเองคุณภาพของวิดีโอประมาณนั้นเองซึ่งผมไม่แน่ใจว่าวิดีโอเนี่ยถ้าทำได้เยอะแล้วเนี่ยมันจะได้เงินมาเยอะหรอหรือว่าได้ยังไงก็รอดูเกมมันบอกอีกทีนึงแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็วิธีการเซฟก็คือกดด้านล่างตรงนี้คำว่าบันทึกเนาะนี่ครับผมก็สามารถบันทึกได้สามารถโหลดเซฟกลับมาได้ทุกเมื่อที่เราต้องการเลยนี่เองนะครับผมกรณีที่เราอยากจะเลิกเล่นหรืออยากจะพักหรือว่าอยากจะเลือก choice อื่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถกด บันทึกได้หรือกดกลับก็ได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะกลับไปเลือก choice ใหม่หรืออะไรอย่างนี้ก็กดกลับด้านซ้ายล่างได้นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็สามารถไปไหนได้แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะมีเรื่องแสงขึ้นเนาะว่าเราสามารถจิ้มคนไหนได้บ้างอย่างจิ้มคนนี้ เลขาเราได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฉันต้องการที่จะเริ่มต้นทัวร์นี่เองนะครับเริ่มเดินทัวร์นะครับโอเค งั้นก็เริ่มไปได้เลยตามที่คุณต้องการเลยแล้วก็ไปแล้วนะครับ ไหนเดี๋ยวซิสำรวจโรงเรียนกันนะครับว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคนี่ผมเลือกในการที่แบบว่ามายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนั่นเองเหมือนโชว์สาวให้ดูว่าการออกกำลังกายออกยังไงนั่นเองนะครับฉันเป็นสถานการณ์ที่คล้ายกับคุณยูสุเกะมากเลยค่ะ อุ๊ยนี่ครับผมโอเค อีกประการหนึ่งฉันรู้สึกประทับใจกับความมุ่งมั่นของคุณต่อโปรแกรมของเรามากเลยนะครับ การกระทำแบบฝึกหัดเหล่านี้กับสาวๆอาจเป็นโอกาสดีในการนำเสนอเนื้อหาบางส่วนแก่ผู้ชมของเราก็ได้นะครับฉันมั่นใจว่างานนี้จะถูกจับตามองด้วยความคาดหวังอย่างยิ่ง นี่ครับผมแล้วต้องทำให้นักเรียนปลื้มตัวในตัวเราด้วยนี่เองนะครับ นี่ไม่ใช่ความคิดแรกของฉันเมื่อฉันตกลงที่จะช่วยออกกำลังกายเหล่านี้ แต่ฉันเดาว่าฉันต้องคุ้นเคยกับการทำสิ่งเหล่านี้กับ Academy แห่งนี้ด้วยเอาละเป็นส่วนหนึ่งของแผนทั้งหมดแล้วนะ โอเคเลือกเป็นสาวคนนี้เนาะนะครับผมว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนที่เราเห็นในการสัมภาษณ์งานของฉันอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วนั่นคือวาซากิโยโกะนะครับผมคุณต้องการให้ฉันให้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับสาวๆหรือไม่ เรามาเริ่มการออกกำลังกายดีกว่า หรือว่าจะเริ่มเล่าเรื่องสาวๆก่อนเล่าเรื่องก่อนที่ว่าฉันเล่นเกี่ยวกับเขาหน่อย อ๋อเธอเป็นคนเก็บตัวขี้อายแล้วก็เข้าสังคมไม่ได้นะครับเธอมักจะอ่านเรื่องราวและอ่านนิยายมากมายนะครับอย่างไรก็ตามนิสัยการอ่านของเธอไม่รวมถึงหนังสือทั่วไปนะเธอมักจะชอบหนังสือที่มีเนื้อหาอีโรติกแล้วก็โจ่งแจ้งนะอ๋อเนื้อหาเรื่อง18บวกอะไรอย่างงี้เนาะประวัติการซื้อออนไลน์ของเธอมีเนื้อหานับไม่ถ้วนที่อาจถือว่าต่ำต้อยตามมาตรฐานปกตินะครับโอกาสแรกของเราคือเธอมีความอยากรู้อยากเห็นทางเพศอย่างมากและอาจมีการเสพติดเล็กน้อยแม้ว่าเธออาจจะเขินเกินไปหรือจะเริ่มเผชิญหน้าใกล้ชิดกับใครสักคนนะครับอย่างไรก็ตามหากคุณเป็นคนเริ่มการเปิดเผชิญหน้าประเภทนี้ฉันเชื่อว่าเธอจะไม่ปฏิเสธคุณอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับโอ้ให้ตายเถอะสุดยอดไปเลยสาวคนนี้ฉันจะระวังตัวในประวัติเบราว์เซอร์ของฉันต่อไปแล้ว <laughs> โอ้โห อุ๊ยมีสาวแต่ละคนแตกต่างกันไปด้วยเนาะ โอเคนี่เมื่อเราอ่านถึง4ตัวละครเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะออกกำลังกายกับสาวคนไหนเนาะเนี่ยก็เลือกได้ตามสบายเลยนะครับแต่ผมขอเลือกเป็นคนนี้ด้วยกันคนแรกเนี่ยครับคนที่อายแต่ว่าชอบเรื่อง18บวกนี่แหละคนนี้นะครับ เฮ้ยคุณอายุโยโกะใช่ไหมครับ ฉันช่วยคุณยืดเส้นยืดสายได้นะ ฉัน ทำไมต้องเป็นฉันน่ะ อะไรนะ ไม่มีอะไรค่ะ ใช่ฉันเองยินดีรู้จักนะคะ ไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ครับคุณโยโกะพูดคุยกับผมได้ตามปกติเลยนะผมชื่อยูสุเกะครับผม ค่ะคุณยูสุเกะ เลือกได้ดีนี่บอส เอ่มดูเหมือนคณิตของฉันจะผิดนะบางคนจะไม่มีคู่แล้วสิ เอาละเดี๋ยวว่าฉันจะกลับมาที่หนังสือของฉันแล้วล่ะต้องกลับไปที่หนังสือแล้วเดี๋ยวก่อนเรายังสามารถทำงานที่นี่ได้ เชอฉันเปลี่ยนใจแล้วไปเลยเด้อ แต่ตอนนี้เธอหายใจแรงมากตอนนี้นะครับเหมือนก็เธอกำลังจะเขินอายนะเพราะเราไปจับไอ้นี่นะครับขาเธอเธอรู้สึกไม่คุ้นชินเนี่ยที่ผู้ชายมาจับขาอย่างนี้นี่ก็เลยเขินอายนิดนึงนั่นเองนะครับผม โอเคนี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่จะลองทำอะไรสักอย่างหน่อยละสิ บางทีฉันเลื่อนมือหรือจุกจิกเธอสักหน่อยดีไหมนะ พยายามจับก้นของเธอหรืออย่าพยายามทำอะไรเลยนะครับผมอย่างที่เราได้ข้อมูลมาเนาะเมื่อกี้ก็คือเธอเป็นคนที่อยากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ลุยไปเลยครับผม ต่างวันนี้นิดหน่อยแล้วกันเธอคงไม่สังเกตหรอกใช่ไหมนะ และถ้าเธอทำก็มือของฉันจะลื่นลงไป โอเคค่านี้เพิ่มขึ้นนะครับบวก10แล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีเธอยังกังวลเกินกว่าที่สังเกตเห็นสิ่งที่ฉันเพิ่งทำลงไปลองไปไกลกว่านี้หน่อยดีไหมนะ ไม่เป็นกิริยาใดๆเลยแค่หายใจแรงเฉยๆรู้สึกผิดที่ทำเช่นนี้โดยที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อหยุดฉันหรือปล่อยฉันดำเนินการต่อไปแบบนี้ได้ยังไงกัน นะครับแต่ฉันเดาว่าเธอไม่ได้พูดมากที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการนะครับ โอเคก็ทำกันต่อไปขออนุญาตต่อไปแล้วกันนะครับใครอยากดูก็ลองหลบเล่นดูแล้วกันนะ เธอดูรำคาญเธอดูเหมือนจะเริ่มรำคาญแล้วสิฉันว่าฉันเริ่มบ้าไปแล้วด้วยบางทีฉันควรจิตซะแล้วนะ ฉันควรจะพูดอะไรสักอย่างไม่งั้นมันจะดูแปลกๆเกินไป เออจะทำให้คุณเจ็บหรือเปล่าผมคิดว่าเรายืดเส้นสายสบายๆกันได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่าเฮ้ยอย่าอะไร อย่าโอเพนเฮ้ยอย่าหยุดเหรอ อะไรนะ หยุดเหรอครับ แย่จังเลยผมขอโทษนะคุณโยโกะผมไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อย่าหยุดค่ะ โอ้คุณต้องการให้ผมทำแบบนี้ต่อไปเหรอครับ <laughs> พยักหน้า เฮ้ยนี่คือดีเขินนะคือแบบน่ารักเลยครับผมโอ้โห เธอสนุกกับมันจริงด้วยสินะเนี่ย จอมซนจริงเลยนะโยโกะ โอเคอันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเรา จับลีนะมาได้เพราะว่าเธอทำผิดนะครับอันนี้เราก็จะทำการลงโทษเธอในห้องส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับผม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหรือว่าฉันยังสามารถให้สิ่งที่คุณต้องการและเราทั้งคู่จากที่นี่อย่างมีความสุขได้นะ และรู้ไหมว่าฉันคิดยังไงอยู่ โอ้ยเสียอย่างนี้โอเคชัดเจนฉันทำให้ คุณรู้สึกดีได้ในตอนนี้เลยนะ และคนอื่นๆก็ยังคิดว่าคุณคืออาจารย์ใหญ่ตัวร้ายด้วย ถ้าแบบนี้คุณจะเลือกยังไงดีนะครับก็นั่นแหละท่านผู้ชมเลือกเลยนะครับ ให้เธออมไอ้นั่นของเราหรือว่าจะไม่มีการอมอะไรทั้งนั้นแล้วก็หยุดการกระทำของเธอนะครับก็เลือกได้เลยนั่นเองเลยครับผม โอเคครับเพลงก็โอ้โหเราใจยังไงคือคนนี้คนเดิมนั่นเองเป็นสาวที่แบบว่าเธอเป็นคนขี้อายแล้วชอบเรื่อง18บวกนั่นเองนะครับผมก็คือคนนี้เราบังเอิญเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็พยายามที่จะขโมยกกนของเธอนั่นเองนะครับแต่ว่า มีผู้หญิงคนนี้จับได้เราเลยบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งบอกใครนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับจนกระทั่งมาทำอย่างนี้เธอเลยบอกต้องการรางวัลสักหน่อยในการที่เธอไม่ยอมบอกหรือไม่ยอมกรี๊ดให้คนอื่นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับเราไปทำกันเลยกับไม่นะหยิบแค่กกนแล้วก็ไปนะครับผมก็เอาเป็นว่า เรามือทำกันเลยสิครับจังหวะนี้ใครจะอยู่ไหววะลุย โอ้อันนี้เป็นค่าความสัมพันธ์ที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับก็โอ้โหเพิ่มเยอะอยู่นะครับเราสามารถมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงทุกคนในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นศูนย์อยู่เนี่ยเผื่อไปทำให้เธอแบบว่าเธอโกงข้อสอบอะเลยให้ศูนย์ไปนะครับผมแล้วก็มีค่าต่างๆอะไรอย่างนี้ก็นี่นะครับตามเกณฑ์ที่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้ก็100คะแนน100คะแนนนะครับผมอันนี้ก็ผ่านวิกฤตมานิดนึงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมจะสรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผม โอเคในส่วนโดยรวมก็บวกเยอะลบแค่นี้อัน3เดียวเนาะก็ถือว่าผ่านไปได้ดีแล้วกันนะครับโอเค ไม่มีอะไรมาก อะไรวะเนี่ยจบแล้วเหรอโอ้โหกำลังเล่นเพลินๆเลยโอ้โหเล่นมานานมากครับเกือบชั่วโมงกว่าเลยนะถ้าแบบอ่านในเรื่องไปด้วยเนาะแต่ผมกดข้ามมาเยอะมากถ้าเล่นแบบอ่านในเรื่องไปด้วยแล้วก็แบบว่าอ่านละเอียดยิบเลยนะผมว่าน่าจะมัน 3-4 ชั่วโมงอยู่นะครับในเรื่องก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคฉากแอนิเมชันฉากเฮดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ฉากเลยนะเนี่ยผมแล้วก็มีฉากหลายตัวละครมากส่วนคนที่ชื่อเฮมิโกะผมเหลืองนั่นเราก็รับเธอเข้ามาโรงเรียนที่นี่แล้วนั่นเองนะครับเธอก็รักเราด้วยความจริงๆเนาะเนี่ยผมไม่ได้แบบว่า fake news หรืออะไรต่างๆเลยเนาะนะครับไม่ได้สวมหน้ากากเธอก็รักเราจริงๆนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าโรงเรียนนี้ผู้หญิงทุกคนเป็นของเราเลยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เขาบอกว่าขอบคุณที่เล่นนะครับสำหรับการเล่นเกมคุณมาถึงจุดสิ้นสุดของเวอร์ชันเกมปัจจุบันแล้วอย่าลืมบันทึกเกมไว้ที่นี่ด้วยหรือหากคุณต้องการความปลอดภัยให้ย้อนกลับไปที่บันทึกอีกครั้งได้หากคุณต้องการเล่นต่อเนาะหากคุณสนุกกับเกมลองเข้ามาที่ Discord หรือที่เว็บของเขาได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอตัวเกมอัปเดตต่อไปแล้วกันเนาะบอกเลยว่าเกมดีมากแต่เกมนี้นะผมลองเล่นดูแล้วนะครับผมบอกเลยมันทุกฉากสนุกทุกฉากเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้โอเคใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองโหลดเล่นดูด้วยกันนะครับทั้งที่ บอกเลยบอกสนุกจริงนะเกมนี้นะครับใครอยากดูฉากอย่างว่าก็แนะนำให้ไปดูที่ช่องอันเซนแล้วกันนะครับผมเจอฉากอย่างว่าเจอฉากแอนิเมชันเฮดเนี่ยแบบโอ้โห งดงามเยอะมากนะครับภาพเคลื่อนไหวเจอไปหมดเลยแต่แค่ยังไม่มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นหรือเสียงพากย์คนคางอะไรเยอะแยะนะครับต้องรอเกมอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาคงใส่มานั่นเองนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเกมนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเนาะยังไงเกมนี้ก็คือโอ้โหภาพแอนิเมชันแบบถูกใจมากนะครับผมโอเคในเรื่องก็อ่านง่ายครับตรงไปตรงมาดีนั่นเองนะครับโอเคแต่เกมนี้ผมแนะนำให้ลองเล่นดูด้วยกันเนาะใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปไปตามชมได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคุณทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป